สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก่อนจะไปรับชมวิดีโอของเรานะครับให้ไปติดตามช่องคุณยุ้ย Channel ก่อนนะครับถ้าหากว่าคุณไม่อยากพลาดเพลงครับเพราะไม่อยากฟังเพลงอ่าไม่อยากพลาดเพลงเพราะหนังทึ่งแบบนี้นะครับให้มาติดตามช่องคุณยุ้ย Channel ไว้นะครับและจะขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับที่มาจากช่อง วาไรตี้ Channel นะครับเพราะว่าช่อง วาไรตี้ Channel และคุณยุ้ย Channel ก็อยู่ร่วมกันแล้วนะครับทำงานด้วยกันแล้วนะครับเป็นมิตรเดียวกันแล้วนะครับก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับพบกับรายการรีวิวละครแนะนำละครใหม่นะครับก็วันนี้นะฮะก็มาพบกับละครใหม่อีกหนึ่งอีกสองเรื่องนะก็ถือว่าเป็นค่ายพ่อกับค่ายลูกแล้วกันนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ก็เป็นค่ายไหนไปไม่ได้นะครับนอกจากค่าย เอ่อคุณอาฉลองภักดีวิจิตรกับช่องเจ็ดแล้วก็ค่ายอาหลองจูเนียร์ช่องสามนะครับเอาเรื่องใหม่เรื่องเรื่องนี้ก่อนเลยเรื่องเลือดเจ้าพระยานะครับอ่าว่าเลือดเจ้าพระยาใหม่ยังไงล่ะเลือดเจ้าพระยานี้นะครับก็ถือว่าไม่ได้เก่าอะไรมากมายนะผ่านมาประมาณหก เจ็ด แปดปีที่แล้วละนะในช่องเจ็ดแต่ว่าช่องสามเนี่ยกลับนำเอา ละครเรื่องนี้กลับมารีเมคใหม่อีกครั้งนะก็เอ่อกลับมาเป็นเลือดเจ้าพระยาเวอร์ชั่นสองพันยี่สิบเอ็ดหรือเปล่าผมไม่รู้นะเพราะว่า เขากำลังดำเนินการถ่ายทำอยู่นะฮะอาจจะล่าช้าอาจจะได้ดูช้าหน่อยเพราะว่าติดสถานการณ์โควิดด้วยแล้วก็ ปัญหาหลายๆอย่างเนาะนะฮะคุณผู้ชมมันก็เลยอาจจะเอ่อเกิดการล่าช้าขึ้นเล็กน้อยนะครับคุณผู้ชมก็ ไม่ต้องกังวลนะเราอาจจะได้ดูแน่นอนครับเลือดเจ้าพระยานะครับก็ ยุคแรกเลยนะฮะเป็นของช่องเจ็ดก็นำแสดงโดยพี่ยุ้ยจิรนันท์มโนแจ่มนะครับแล้วก็เอ่อพี่ออยธนาแล้วก็นำแสดงอีกคนหนึ่งก็พี่เอกรังสีโรจน์นะครับแล้วก็อ่า นักแสดงสมทบอีกคนหนึ่งก็เป็น อ่าคุณไม้ภัทรเดชนะฮะกับก็ถือว่าเขาได้ร่วมงานกับคุณอาฉลองครั้งแรกเหมือนกันนะครับแล้วก็ มีรุ่นลูกด้วยมี คุณนาวิสารนาถด้วยหรือเปล่าครับผมก็จำไม่ได้เหมือนกันแล้วก็ มีอีกลูกคนหนึ่งเล่น บุญเหลือ นะฮะ บุญเหลือก็เป็นเอ่อ ใครนะคุณก๊อฟภักดีวิจิตรเนาะนะฮะก็เป็น ถือว่าเป็นละครเรื่องหนึ่งที่สนุกมากเลยนะเรื่องนั้นอ่ะ ถ้าถามว่าเวอร์ชั่นใหม่เป็นสไตล์ไหน คือเวอร์ชั่นเนี้ยมันเป็นแบบ เวอร์ชั่นใหม่มันออกแนวสวยหล่อถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับคือ เราไม่มีโค้งเขาเดิมเกี่ยวกับเวอร์ชั่น รุ่นลูกกับรุ่นแม่เลยอ่ะนะก็ ถ้าจะให้ชัวร์ๆนะเอารุ่นใหญ่มาเล่นดีกว่านะมันจะดูแบบสมจริงสมจังมากกว่า นะถ้าเป็นอ่าช่องสามก่อนช่องสามอันนี้ช่องเจ็ดไม่ได้อะไรมากมายคือช่องสามนะเลือดเจ้าพระยาเนี่ยก็เป็นเวอร์ชั่นเดิมเอ้ยเวอร์ชั่นของ อาหลองจูเนียร์กำกับเป็นผู้จัดนะครับก็ คุณเฉิดบุญภักดีวิจิตรนั่นแหละมาเป็นผู้กำกับนะครับ เวอร์ชันนี้เนี่ยจะออกแนวแบบอืม ส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นเล็กดาราแบบแถวหน้าของเมืองไทยอยู่แล้วแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้มีแบบอืม รุ่นใหญ่อะไรมากมายเนาะเพราะส่วนใหญ่ก็เป็น ดาราวัยรุ่นถ้าเป็นคุณแก่นคูณคุณ อะไรเนี่ย แล้วก็คุณปูสุภาพรนะฮะ คุณปูสุภาพรเนี่ยเราก็ได้เห็นผลงานแรกๆคือเรื่องอังกอร์เนาะ คือจริงๆอ่ะผมจะบอกว่าผมไม่ได้ไม่ได้ติดตามละครแอคชั่นของช่องสามถ้าเป็นส่วนใหญ่นะเพราะว่า เหตุผลที่ผมดูช่องสามก็เพราะว่ามี เอ่อผู้จัดคืออาหลองจูเนียร์นี่แหละเป็นผู้จัดเป็นผู้กำกับคือผมชอบดูผลงานของคุณอาฉลองอยู่แล้วไงฮะคือ คุ <coughs> ณอาฉลองเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นลูกหรือรุ่นพ่อเนี่ย ทำละครเนี่ยไม่ได้ไม่ไม่มีการผิดหวังแน่นอนอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าทำออกมาเอาใจคนดูไปเลยอ่ะนะครับโดยเฉพาะเรื่อง เรื่องแรกผมดูของช่องสามนะครับก็เป็นเรื่องของ อังกอร์เนาะอังกอร์ภาคหนึ่งนะครับ ก็เราจะมารอลุ้นกันนะครับว่า เราจะได้เห็นอังกอร์ภาคสองหรือเปล่านะครับใน เอ่ออาหลองจูเนียร์นะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าผมไม่ได้ มีน้ำหนักอะไรกับช่องสามเท่าไหร่นะ ผมจะให้น้ำหนักกับช่องเจ็ดมากกว่านะครับกับละครแอคชั่นเพราะว่า ละครแอคชั่นช่องเจ็ดเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าไม่ไม่ได้ทำให้ผิดหวังอยู่แล้วนะฮะ ก็ถือว่าอุ้ยขออภัยครับก็ก็อ่าก็ถือถือว่านะครับถือว่าเป็นละครอีกหนึ่งเรื่องนะอีกหนึ่งเรื่องที่เอ่อ ประสบความสำเร็จได้ดีนะครับกับละครเรื่องเลือดเจ้าพระยานะครับกับช่องเจ็ด ถ้าถามว่าเวอร์ชันใหม่ดียังไงก็เอาเป็นว่านะผมไม่อยากไม่มีการเปรียบเทียบอะไรมากมายนะครับเรา อ่าไปดูเวอร์ชันเดิมก่อนดีกว่านะ กลับไปดูเวอร์ชันของช่องเจ็ดก่อนถ้าอยากดูที่ไหนดูใน YouTube ครับตอนนี้เขามีลงอยู่นะคุณลองไปดูใน YouTube ก่อนแล้วกันนะครับคุณก็จะรู้ว่าเวอร์ชันดีเอ่อเวอร์ชันเก่าเนี่ยดียังไงนะไม่ดียังไงคุณก็ ค่อยมาเปรียบเทียบกันใหม่แล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมีละครอีกหนึ่งเรื่องครับมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกเรื่องหนึ่งเป็นอะไรคราวนี้ครับเราก็มาอยู่ละเอ่อละครของ
ครับไปไปดูกันเลยครับ
รุ่นลูกบ้างนะครับเรื่องนี้เลยครับอยู่ทางช่องเจ็ดสีกับเรื่องนี้เลยครับเรื่องปล้นลอยฟ้านั่นเองปล้นลอยฟ้านี่ก็เป็นลักเป็นแนวเอ่อออกแนวรีเมคเหมือนกันนะก็คือละครเรื่องนี้เอ่อละครเรื่องนี้เนี่ยคุณอาฉลองนะครับเคยนำมาเป็นภาพยนตร์แล้วครั้งหนึ่งนะครับ คือผมไม่เคยดูหรอกนะฮะแต่ว่า ผมรู้แค่ว่าเนี่ยเป็นกลุ่มเป็นโจรพระเอกเป็นโจรแล้วก็มาขโมยเพชรอะไรทุกอย่างนี่แหละครับ ก็จริงๆละครเรื่องนี้เนี่ย เราใกล้น่าจะได้ดูน่าจะได้ดูแล้วล่ะ คงอีกไม่นานเกินรอนะครับก็ผมไม่รู้นะว่าไอ้ไม่นานเกินรอเนี่ยเราจะได้ชมเรื่องนี้เมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับกับปล้นลอยฟ้านะครับก็ สังเกตเลยนะครับว่าคุณอาฉลองเนี่ยมักจะ เอานักแสดงรุ่นใหม่ๆมา ร่วมงานกับท่านนะ อย่างคุณทีพีอ่ะ คุณทีพีพิทยาก็ไม่เคยร่วมงานกับคุณอาฉลองเหมือนกันก็อยู่ในเรื่องอะไรอ่ะ สมบัติมหาเฮงเนาะสมบัติมหาเฮงนี่ผมไม่ได้ดูเลยนะเพราะว่าสมบัติมหาเฮงเนี่ยคือ ไม่ได้อยู่คุณอาฉลองไม่ได้กำกับเนาะแต่ว่า ถ้าเอาเข้าจริงอ่ะในเอ่อ สมบัติมหาเฮงอ่ะผมให้เทแบบถ้าคุณอาฉลองทำอ่ะมันจะ โอเคกว่า ภาพมุมกล้องอะไรเนี่ยมันจะชัดเจน ไม่ถึงว่าชัดเจนชัดอะไรไม่ใช่ไม่ใช่นะหมายถึงว่า มันจะดูแบบอืมคุณอาฉลองทำโอเคกว่า คือมันเปลี่ยนแต่งต่างแตกต่างไปจากเดิมนะที่อาฉลองทำ กล้องแบบชัดเจนแบบ ระบบ เอช ดี มันมันไม่ใช่สไตล์อาฉลองเนาะ ผมคิดว่าคุณอาฉลองเนี่ยยังชอบแบบอนุรักษ์ของเก่าเนาะเพราะว่า ท่านเองก็กำกับภาพยนตร์มาก็ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าท่านเองก็อยากให้แบบของเก่าๆมันสูญเสียไปนะครับอ่ะปล้นลอยฟ้าจะออกมาเป็นยังไงนะครับเราก็ เรามาดูกันละกันนะผมก็ ไม่ได้พูดอะไรมากมายครับกับละครเรื่องนี้นะเพราะว่า ข้อมูลเนี่ยเราเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นละครรีเมคนะ อ่ะก็ จะได้ดูเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับก็รอรอติดตามชมกันนะครับกับเรื่องปล้นลอยฟ้า สรุปสองเรื่องเลยนะครับที่เอามาให้กับผู้ชมได้นำแนะนำกันวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องเลือดเจ้าพระยาเวอร์ชันใหม่ของช่องสามและก็ปล้นลอยฟ้ากับช่องเจ็ดนะแล้วก็ รอดูแล้วกันครับเมื่อไหร่นะเมื่อไหร่เมื่อนั้นน่ะเราจะได้ดูก็รอติดตามชมแล้วกันครับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ ให้ผมทำงานในในคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับ